กรวยไตอุดกั้นหนึ่งข้างอันตรายมากไหมคะรักษาได้ไหมโอเค เอ่อโดยทั่วไปแล้วนะคะภาวะที่เอ่อกรวยไตนะคะตีบนะคะทำให้ไตบวมน้ำหรือกรวยไตโป่งนะคะเอ่อถ้าเป็นข้างเดียวส่วนใหญ่เราจะไม่รักษาน้องในครรภ์นะคะเอ่อถึงเป็นสองข้างโอกาสในการรักษาในครรภ์ก็ยากนะคะ การรักษาในครรภ์เนี่ยมีในกรณีไหนบ้างคือหนึ่งในกรณีที่เอ่อท่อปัสสาวะนะคะคือท่อส่วนล่างเลยเนี่ยมันตัน แล้วก็เพาะปัสสาวะมันโตและทำให้ไตไตบวมน้ำอันเนี้ยเราจะสามารถใส่ตัวเอ่อ เดรนฉี่นะคะก็คือเจาะผ่านหน้าท้องแม่ยิงเข้าไปผ่านหน้าท้องเด็กแล้วก็เข้ากระเพาะปัสสาวะแล้วก็ให้เขาระบายฉี่ออกมาซึ่งการทำแบบนี้มันก็เสี่ยงแท้งได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเราจะเลือกทำในกรณีที่น้องเขา ทำแล้วสามารถที่จะยื้อการตั้งครรภ์ต่อไปได้แล้วก็ทำให้ไตกลับมาทำงานอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะคะส่วนในกรณีที่ไตมันมีการอุดกั้นนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นแค่ข้างเดียวนะคะส่วนใหญ่เราจะไม่ทำอะไรในท้องนะคะเราจะติดตามไปเรื่อยๆนะคะจนถึงระดับหนึ่งที่เราคิดว่าโอเค อายุครรภ์สมควรที่จะคลอดและน้องปลอดภัยที่เอ่อถ้าคลอดออกมาอย่างที่สองก็คือเราดูว่า ไตข้างที่เสียค่ะมันยังไหวอยู่หรือเปล่านะคะแล้วหลังจากคลอดเนี่ยก็คือ เราต้องมาดูอีกทีนึงว่าไตข้างนั้นยังใช้งานได้อยู่ไหมนะคะแล้วก็มารักษาน้องหลังคลอดนะคะ ในท้องเนี่ยถ้าเกิดไตอีกข้างนึงยังดีเนี่ยไม่ต้องกังวลค่ะยังไงน้องก็ปลอดภัยเพราะว่าไตอีกข้างนึงเขาจะขึ้นมาทำงานแทนแล้วก็สามารถผลิตฉี่ได้เหมือนเดิมซึ่งถ้าเกิดมีปัญหาที่ไตสองข้างนะคะอันนี้คือ ถ้าเกิดน้องฉี่ไม่ได้นะคะ ยังไงเราก็ถือว่าน้องไม่น่าจะรอดนะคะเพราะอะไรเพราะว่าฉี่นะคะเขาจะมีสารต่างๆนะคะที่ช่วยกระตุ้นนะคะการเจริญเติบโตของปอดนะคะ สองฉี่พวกนี้เขาจะกลายเป็นน้ำคร่ำ น้ำคร่ำเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ช่วยลดแรงกระแทกนะคะทำให้น้องสามารถยืดเหยียดแขนขาได้ถ้าไม่มีน้ำคร่ำน้องจะขยับไม่ได้นะคะก็จะเหมือนคนไข้ติดเตียงก็คือจะมีข้อติดได้นะคะ เอ่อเสียรูปผิดรูปนะคะแล้วก็ปอดไม่พัฒนานะคะคลอดออกมาก็คือเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกที่จะยุติการตั้งครรภ์นะคะอืม